แล้วไฟนี้เป็นการป้องกันแชมป์122 ช่องทรูของ ดีเซลเล็ก บิ้วเจซีครับ หนุ่มใต้หน้าหยกเลยครับรายนี้ครับ23 ปีครับชกมา86 ครั้ง ส่วนนี้ครับแฝดเทวดาจากเมืองนนท์ครับ เสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม เคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ เสาเอกออัจฉริยะนะครับอายุ24ครับ ซ้อมอยู่กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ
ดีเซลเล็กป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกนะครับในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทช่อง True4U เจอกับผู้ท้าชิงจากนนทบุรีเสาเอกออัจฉริยะครับ
ครับเดินเลยครับดีเซลเล็กครับเดินเร็วขึ้นด้วยครับยกนี้เนี่ยเอาจริงแล้วครับของจริงครับจับตาดูให้ดีครับทั้งสองคน ดีเซลเล็กเปิดเกมครับเดินเตะขวาครับเสาเอกบังได้ทันวางแข้งขวาขึ้นมาเอาแล้วครับเน้นแข้งกันมากขึ้นครับในยกนี้ ดีเซลเล็กเบียดอุ้ยเสาเอกมีหมัดขวาครับดีเซลเล็กยังไงครับเสียบซ้ายคืนนี่ครับไม่ยอมครับ ต่อยมาต่อยคืนไม่ได้ก็จริงแต่ขอเสียบคืนไป
เดินเข้าไปครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้ใครชิงทำก่อนครับซ้ายหน้าสาดยาวๆไปเลยครับเสาเอกครับ อยู่ที่การวางแผนอยู่ที่กลยุทธ์แล้วนะครับสู้กันที่กลยุทธ์ครับเอาแข้งซ้ายของดีเซลเล็กครับ ถีบเอาไว้ครับดีเซลเล็กถีบขึ้นเหมือนกันครับเสาเอก
นี่แหละครับถูกที่ถูกเวลาครับคู่นี้122ครับใครคือเบอร์หนึ่งของแผ่นดินเอาเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับ ไม่มีกินฟรีครับเตะมาเตะคืนครับอยู่ที่ไหวพริบครับใครหลงใครแหมกออกนิดเดียวนี่ ออกมาอุซ้ายครับเอาเกี่ยวได้คืนยังไงคืนด้วยแข้งซ้ายครับคืนอีกทีหนึ่งมาคู่นี้ไฟแลบแป๊บๆเลยครับบนเวที
อาวุธทันกันครับอย่าหลุดอย่าล้มอย่างเดียวครับ
อยู่ที่ใครจะชิงจังหวะออกได้แม่นยำเมาซ้ายคืนด้วยหมัดมาแข้งขวาขวาคืนไปขยับมีศอก วงในยัดเข่าเข้าไปครับมีศอกมายัดเข่าคืนหมัดไปหมัดมาครับโอ้โหคู่นี้สุดๆเลยครับ
เอาละครับเสาเอกครับเน้นหมัดดีเซลเล็กก็ไม่ยอมแล้วครับเบียดเข้าไป เสาเอกถีบไปก่อนครับขยับเข้ามาเตะพับนอกจอยางครับเสาเอกดีเซลเล็กโยก ยับซ้ายยังไงดีครับกำลังคิดอยู่จะออกเลยโอ้โหเสาเอกไม่รอช้าครับดูครับสองแข้งดีเซลเล็กแข้งหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โหคู่นี้หลากหลายรสชาติเหลือเกินครับมีทั้งฝีมือมีทั้งช็อตเข้าเบรกแบบว่ามวยบู๊มวยบุญครับนี่ครับโอ้โหขวาแล้วซ้ายสุดท้ายครับ
โอ้โห เดินเบียดเข้ามาครับดีเซลเล็กตามสไตล์เสาเอกก็ไม่ถอยครับชิงเดินเหมือนกันดูครับแข้งขวาไปดีเซลเล็กเบียดเข้ามา หาจังหวะครับยกแข้งยกขา มีจังหวะไหมแข้งขวาไปได้ครับเกี่ยวเอาลงได้แล้วครับเสาเอก
อีกคนได้แข้งครับอีกคนเททิ้งเลยครับปลายเท้าชนปลายเท้าละ ตาต่อตาครับแข้งขวายกบังได้ โอ้โหแล้วสับเลยครับแม่ชิงสับเลยครับแล้วโดนแข้งดอกนี้ครับแม่มีเอียงเหมือนกันนะครับแล้วแม่ดูครับเดินเข้าไปโดนเทเลยครับ
โอ้โห
ออกอาวุธกันไวมากครับยกนี้ยก4หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งขยับแข้งขวาไปเอาคืนด้วยหมัดโอ้
โอ้ย นี่ครับโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมแล้วครับเวลาโดนนี่เอาคืนกันทันทีครับแล้วก็มีจังหวะพลาดมีจังหวะทำได้ทั้งคู่เอาครับดีเซเล็กจับในได้โอ้ยเสาเอกแทงซ้ายไปทีนึงก่อนครับไม่รอ เด้งขวาไปครับดีเซเล็กก็แปะขวาขึ้นมากรรมการชุมพลบอกเดี๋ยวก่อนออกมาออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่า มันกว่าโอ้ยแทงซ้ายครับเสาเอกดีเซเล็กแข้งซ้ายคืน เสียโอ้ยสับศอกซ้ายเอาแล้วครับแม่แต่ว่าดีเซเล็กยังเฉยครับโดนศอกยังเตะขวาขึ้นได้แบบเฉยๆ
เน้นๆแล้วครับมีดักเสียบมีสับศอกครับไม่ต้องแต่งตัวนานครับแต่ว่าดีเซลเล็กเนี่ยครับมีแข้งซ้ายโต้ขึ้นไปครับ จับได้หวดคืนเหมือนกันครับเอาซ้ายของใครคือดอกสุดท้ายของใครคือดอกสุดท้ายครับ
นี่ครับมวยเงินแสนเขาต่อยกันแบบนี้ครับมวยค่าตัวเงินแสนเขาเตะกันแบบนี้ครับ
ก็ยังไม่มีใครหยุดเดินครับแม่คู่นี้นี่ สมราคาครับคู่เอกศึกเพชรยินดีแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ครับดูครับโอ้โห เสียบเข่าซ้ายแม่ชุดนี้เสาเอกทำได้ดีครับ ดีเซเล็กขยับเข้าไปเสาเอกควางแข้งขวา นี่แหละครับความเร็วดีเซเล็กเตะซ้ายเสาเอกแม่คืนไม่ได้ครับแทงซ้ายขึ้นมาเอ้าดูในครับเป็นของใครจังหวะนี้
ก็ต่างคนต่างตีทั้งคู่ครับ เสียบมาแล้วแหมพยายามเตะคืนแต่ว่ายังไม่เต็มแข้งครับแข้งซ้ายของดีเซลเล็กครับ ลำเลียงเกมเจอกันใหม่ครับอ้าวแข้งซ้ายติดบังครับ มีศอกสลับครับจับได้โต้คืนด้วยแข้งขวาและขวาสุดท้ายของดีเซลเล็กครับเตะแช่แล้วเนี่ยพยายามจะขึ้นบนครับขวาของเสาเอกครับแต่ว่าติดท่อนแขน
นี่แหละครับมวยถูกที่ถูกเวลาครับเป็นแบบนี้แหละครับดีเซลเล็กกับเสาเอก
แหมดูเกมเริ่มจะ ช้าลงไปอะครับ แต่ก็ยังพยายามเดินครับ มีศอกแต่ว่าบล็อกไว้นะอ้าวเลือดใครครับ
อ้าว เลือดมาแล้วครับเลือดสดๆบนเวทีครับแม่อยู่บนหน้าของดีเซเล็กเอาแล้วครับแม่อีกเกือบ1 นาทีครับเสาเอกยังไงครับเดินเบียดติด แต่ว่าดูดีเซเล็กไม่ตกใจครับแม่แม้ว่าจะมีเลือดไหลออกมาครับดูครับยังอยู่ในเกมของตัวเองครับ
ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิต ให้มุมแดง 49 น้ำเงิน 48 ครับ กรรมการท่านที่2ครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุล ให้มุมแดง 49 มุมน้ำเงิน 48 ครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศ มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับให้มุมแดง 49 แล้วก็น้ำเงิน 48 แชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับดีเซลเล็กบิวเจซี
And our champion, Red Corner, Diesel Lek BJC.